<coughs> อ่ะก็เข้ามานะครับให้กำลังใจกันนะครับ FC ตอนนี้ก็เห็นช่างใหญ่ก็แกกำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับ แต่ก็เรียบร้อยมาแล้วนะก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำธุระปะปังเสร็จเรียบร้อยก็มาขึ้นไลฟ์นะครับนะพูดคุยกับ FC ก็วันนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคดีดังนั่นแหละนะครับ ก็เขาได้ไปเจาะได้มาเจอแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่เขาเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ เป็นผู้จัดการมรดกเนาะคือแผนเขาร้ายนะ FC นะพอเขาพูดแบบนี้นะ พออาจารย์บันเทพแกมาบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยแอดก็เลยนึกถึงตอนที่บอกว่าจะให้ลูกเขาไปเป็นบุตรบุญธรรมนะโอ้โหแอดคิดตรงนี้ขึ้นมาแวบเลยนะ FC นะคิดมาแวบเลยว่าเอ้าถ้าทำแบบนั้นแล้วเขาเป็นผู้จัดการมรดก มันก็ต้องมีส่วนได้มรดกนะสิ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม FC แอดคิดเลยนะว่าเอ้าเขาเป็นผู้จัดการมรดกแล้วลูกเขาเป็นบุตรบุญธรรมด้วยเนี่ยโอ้โหนะมันก็มีเอี่ยวนะถ้าเรื่องนี้ไม่เกมก่อนนะแอดว่างานนี้เนี่ยบันเทิงแล้วล่ะ งานนี้ต้องเข้า แล้วเขาก็ถามบอกว่า <coughs> ไหนล่ะไอเอกสารการจัดการมรดกอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทำลายทิ้งไปแล้วเขาว่างั้นแต่เขาไม่ได้เห็นไงไม่ได้เห็นว่าทำลายจริงหรือไม่มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะเรื่องนี้นะ FC แอดยังงงๆเลยเนี่ยว่าโอ้โหเขาก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะเขาจะเอาทุกอย่างใช่เลยเหรอเอากะว่าให้ล่มจมกันทีเดียวเหรอมันก็ไม่ใช่ไง FC มันเยอะไปนะครับ แค่นี้โอ้โหก็ทำร้ายจิตใจเขาขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็ยังจะมาเอามรดกเขาอีก แล้วยังเอาลูกไปจะไปให้เป็นบุตรบุญธรรมเขาอีกโอ้ยอะไรขนาดนั้นนะ FC นะคนมันคิดได้ขนาดนั้นเชียวหรือใช่ไหมเลวได้ขนาดนั้น FC นะโอ้ยตายแล้วแอดว่าตอนแรกแอดก็คิดว่าพวกไอ้แม่นอกไส้เนี่ยนะครับพวกนี้ก็คิดว่ามันเลวพอสมควรแล้วนะแต่อันเนี้ยพอดูลูกหลานก็นี่โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกโอ้โหอันนี้แบบเลวแบบต่อเนื่องนะเลวแบบปกติธุระนะโอ้โหมันสุดยอด FC นะโอ้สุดยอดเลยแหละแอดว่าเนี่ยมันเกินไป เอาเขาจะเอาอันนู้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาเขาทุกอย่างอ่ะ ไม่เคยได้ว่างเว้นเลย คิดหาหนทางอย่างเดียววันๆนึงไม่ได้ทำอะไรเลยหาหนทางว่าจะเอาเงินจากเขาได้ยังไงสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา อยากจะได้เงินเขาก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเอาอันนู้นเดี๋ยวจะให้ซื้ออันนี้เดี๋ยวจะให้ทำอันนู้นเพราะอะไรเขาจะได้มีส่วนต่างไงจะได้ส่วนต่าง มันก็คิดไปได้นะคนเรามันก็ นะ โอ้ไม่ไหวนะ FC นะเอ็ดว่าคิดว่าถ้าปล่อยคนแบบนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยล่ะ คือพูดง่ายๆว่ากอบโกยเอาอย่างเดียวอะ ไม่สนใจแล้วว่ามันจะผิดศีลธรรมมันจะ ผิดหรือเปล่าทำแบบนี้ผิดแค่ไหนยังไงไม่สนใจ แล้วคิดดูดิแล้วลูกหลานจะอยู่ยังไงญาติพี่น้องจะอยู่ยังไง FC นะ รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น นะแต่ว่าแม่นอกไส้ไม่อายนะ <laughs> แล้วก็จะไปติดตำหนิติติง ทางจำปาดงว่า นิสัยอย่างงู้นนิสัยไม่ดีโอ้โหมันไม่ได้ครึ่งเศษเสี้ยวของลูกเขาเลยนะ ไม่ได้ซึ่งครึ่งเศษเสี้ยวเขาเลยละอันนี้มันสุดยอดแล้วเอ็ดว่าเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเลยละสุดยอดมากๆช่างใหญ่เขาไปทำอะไร นะ เขาก็ขายของเขาอะไรเขานั่นแหละ มันก็ยังเอามาเล่นอีกนะครับเกี่ยวกับอะไรนะ ไปจุดธูป199หรืออะไรเป็นวันน่ะนะครับกำลังวันเกิดอะไรต่างๆไงนะพิธีการอันนั้นมันก็เป็น ที่เขาทำมาหากินเอาพูดง่ายๆเขาก็ทำเขามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ที่อื่นก็มี ไม่ได้ว่าแต่ที่ ลานองค์ปู่นะที่อื่นก็มีอย่างเป็นของพวก อย่างเนี้ยอย่าง พญานาคอยู่ใต้สะพานนะ FC จำได้ไหมใต้สะพานที่อยู่ ข้ามไปฝั่งลาวอ่ะ แอดก็ไปเที่ยวมาแล้วนะครับก็เรียกวังพญานาคหรืออะไรเนี่ยนะแอดก็ไปเที่ยวอันนั้นเป็นของเอกชนนั้นนะตรงนั้นนะ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะมีหินมีอะไรวิบวับวิบวับเต็มเลยนะแอดก็เข้าไปเขาก็ขายของพวกขายธูปขายเทียนเนี่ยเขาก็ขาย แล้วก็ทำบุญมันมีไอ้กล่อง รับ บริจาคอยู่นะครับก็ใส่ได้ทำบุญได้ เราก็เข้าแค่ไปเดินดูข้างในเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละแต่มันไม่ใหญ่ก็เท่าไหร่ เขาก็ทำกัน มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับแอดว่านะ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายการเกี่ยวกับการบูรณะอยู่แล้วถูกไหมล่ะตรงนั้นนะ เราไม่ได้ว่ากันตรงนั้นแต่ ไปเปรียบกับทางนี้ไม่ได้เลยเปรียบกับลูกเขาไม่ได้เลย FC อันนั้นมันสุดยอดกว่าเยอะ <laughs> อันนั้นจะเอาฟรีอย่างเดียวอ่ะ ให้ได้ของฟรีมาเอาหมดอ่ะโอ้ยมันก็เกินไป FC นะสุดยอดมากอ่ะ จะเอากระทั่งมรดกเนี่ยนะวางแผนเหตุการณ์ว่าจะเอามรดกเขาอ่ะ จะกลายเป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการมรดกแล้วก็จะ ถึงว่าเลยเอสคิดในใจว่าโอ้ถ้าเกิดลูกเขาไปเป็น บุตรบุญธรรมเนี่ยโอ้โหได้เสียเลย FC ยังไงก็ได้แบ่งเนี่ย ไม่ข้ามโฆษณาคุณปิ่นทวนขอบคุณมากครับผมนะครับ นะ มันก็แปลกใจเหมือนกันนะ FC นะเราก็ดูคนมาเยอะแล้วนะ ดูคนมาเยอะแล้วแต่เราก็ต้องเห็นแล้วว่างานนี้ หนักที่สุดแล้ว คือพวกนี้ต่อเนื่องอ่ะ เอาต่อเนื่องอ่ะคดโกงเอาต่อเนื่องอ่ะ ไม่รู้ว่า ปอบเหลือง ไปรับมัน คือมาเป็นพรรคพวกได้ยังไง บางครั้งมันก็ต้องคิดว่าเป็น พูดง่ายๆนะมันต้องมีศีลธรรมประจำใจอยู่บ้างเอาพูดง่ายๆผิดขนาดนี้ยังไปเชิดชูอยู่อีก มันเยอะเกินไปเอ็ดว่ามันก็เยอะเอาแค่นั้นเอ็ดก็ว่ามันเยอะนะถ้าสอบลุกลงไปกว่านั้นอีกก็ต้องเจออีกแหละแอดว่านะเอาจริงๆก็ต้องเจออีกอะ สอบลึกลงไปก็ต้องเจออีกเอาทุกเม็ด มันก็ไม่ไหวใช่ไหม FC นะมันก็ไม่ไหวนะคนเราอ่ะ ถ้าเอาเขามากเกินไปมันก็ ไม่มีการพูดง่าย ไม่มีการอ่อนโอนผ่อนผันเขาเลยคือ ไม่คิดจะสงสารเขาเลยเหรอหรือยังไง คุณงามความดีเขาไม่มีเลยเหรอหรือยังไง คุณงามความดีเขาอะที่เขาทำมาให้อะ ที่เขาเผื่อแผ่นะครับ นะเขาให้อยู่ที่อยู่ที่กินนะครับเขาพาไปทงไปเที่ยว เขาเสียเงินออกให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เขาทำให้ขนาดนั้นนะไม่คิดถึงบุญคุณเขาเลยเหรอ ทำกับเขาได้ขนาดนั้นนะ มันก็ เกินไปอะนะเอ็ดว่านะก็เกินไปมันเกินไปจริงๆโอ้ยังจะเอามรดกเขาอีกอ่ะ จะเป็นผู้จัดการแบ่งมรดกเขาอีกอ่ะโอ้ยตายแล้วนะครับ FC มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ คนเรามันต้องมีจิตสำนึกนะเอาจริงๆยิ่งมีองค์ความรู้มากๆเนี่ยมันก็ต้องมีจิตสำนึกใช่ไหมล่ะมีจิตสำนึกว่า เฮ้ยไม่น่าไปทำเขานะไม่น่าไป อะไรเขานะเพราะว่าเขาก็มีจิตใจเป็นคนที่เมตตาแล้วก็ มีจิตใจที่ใจบุญสุนทาน นะแล้วก็เขาเป็นคนดีนะครับ กินข้าวหรือยังนะกินข้าวแลงหรือยังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เพิ่ง รับประทานมาเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้วก็ มา ขึ้นไลฟ์นี่แหละพูดคุยกับ FC นี่แหละ FC นะ แอดก็เห็นช่างใหญ่เขานั่งกินข้าวกันอยู่แหละนะครับ ก็นี่แหละ FC เราก็มาดูกันว่า คนพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้เคยแคร์สายไม่เคยแคร์ความรู้สึกคนอื่น ว่าทำไปแล้วเนี่ยจะกระทบกับความรู้สึกเขายังไง ความดีเขาที่เขามอบให้นะไม่มีเลยเหรอ ใช่ไหมมันไม่มีเลยเรื่องไงความดีที่มอบให้เนี่ยไม่มีเลยใช่ไหม นี่แหละ FC นะแอดว่าคนพวกนี้นี่มันคบไม่ได้จริงๆนะ คนเลวยังไงก็เลวนะ FC นะเอสบอกเลยนะ เลวด้วยกมลสันดาน เอาง่ายๆจะให้มันดีมันก็ไม่ดีหรอก นะ แล้วก็ชอบ เอาเรื่องชาวบ้านเข้ามานะครับนะเล่นงานเขานู่นนี่นั่นนะ FC ก็ดูเอา เรื่องของตัวเองเรื่องของครอบครัวตัวเองเรื่องของฝั่งเดียวกันไม่พูด ดันมาพูดในนานู่นนี่นั่นนะ ไปกล่าวหาก็ว่าโอ้เอาทุกเม็ดนะครับเอาเงินบริจาค อย่างงุ้นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำ ใครก็ทำกันทั้งนั้นแหละ FC ถูกไหมล่ะ มันก็เหมือนกับที่คำชะโนดเขาก็มีการขายธูปเทียนเหมือนกัน ใช่ไหมเขาก็ทำเหมือนกัน ไม่เห็นจะไปว่าเขา มันบอกว่าปีนี้สงสัยจะจัดปีเป็นปีสุดท้ายมันว่าอย่างนั้น นะองค์ปู่เนี่ย มันบอกว่าอย่างนั้นว่าสงสัยจะปีนี้เป็นปีสุดท้าย ปีหน้าก็คงไม่มีคงแยกย้ายกันไปมาแล้วมันแยกย้ายกันไปหมดแล้วมันว่างั้น มันต้องถามฝั่งมันด้วยก่อนว่าฝั่งมันเนี่ย จะเห็นหน้ากันเป็นปีสุดเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ปีหน้าก็ต่างคนต่างแยกย้ายนะครับเข้าไปอยู่ใน ที่พนักพักพิงของบ้านหลวงหรือเปล่า มันต้องอย่างนั้นหรือเปล่า ปีนี้ก็ทักทายกันก่อนนะ เผื่อจะไม่ได้ เห็นหน้ากัน <laughs> เพราะโดนเรื่องราวโดนคดีกันไปหมดนะครับก็แยกย้ายกันไปแหละนะอันนั้นมันน่ากลัวกว่าฝั่งนู้นน่ะอย่างฝั่งนี้ไม่ต้องถามนะครับ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ มันก็บอกโอ้มันคือ มันก็ไปดูถูกเขานู่นนี่นั่นน่ะนะมันบอกโอ้เขาเชิญไปอะไรนะ อะไรนะคำนี้เหรอ คือเขาเชิญไปอะไรนะ เขาเชิญไปคำชะโนดใช่ไหมโอ้ยเขาจะเชิญไปเหรอเขาไม่รู้เลยว่าช่างใหญ่เขาโดนคดีอะไรมาบ้างเนี่ยเขาว่างั้น ไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นยังไง มันก็ไม่ได้รู้เหรอ FC ว่าฝั่งมันน่ะ ลงนอนคุกกันไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ดูเหรอลูกหลานน่ะหรืออะไร ฝั่งเดียวกันน่ะที่โดนกันอยู่น่ะหนักกว่าไหม อันนั้นน่ะใช้เวลาไม่นานน่ะ ก็เข้าไปนอนใน บ้านหลวงกันทั้งนั้นเพราะอะไร มันจะแจ้งไงมันเห็นชัดไง ใช่ไหมล่ะ มันจะแจ้งมันเห็นชัด อย่ามาว่าเลยทางนี้นะครับเขายังรอศาลอุทธรณ์รอศาลฎีกาอยู่อันนั้นไม่ต้องรอเลยนะไปก่อนแล้ว มันต้องดูก่อนที่ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วแอดว่านะเอาจริงๆไม่ต้องไปสืบหาอะไรยากเย็นเลย ไม่ต้องไปหาว่าเอ้ยมันจะผิดจริงหรือเปล่าหรือไม่ผิดจริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหลักฐานมันแน่นขนาดนั้นนะ แล้วยิ่งขุดยิ่งคุยยิ่งเจอ ยิ่งขุดยิ่งคุยยิ่งเจอ ใช่ไหมเดี๋ยวเจอเรื่องนั้นโผล่มาเรื่องนี้โผล่มาอีกแล้วนะ เอาไปเอามาเอาเจอเรื่องนี้โผล่มาอีกแล้วเรื่องพินัยกรรมอีกแล้วอ้าว โอ้โหนี่เห็นไหม แต่ก็ดีนะยังที่ยังไม่ได้มีความเสียหาย ยังไม่ได้มีความเสียหายแต่เรื่องอื่นมันเสียหายไปหมดแล้วไงมันสำเร็จไปแล้วไง เห็นไหมล่ะ แหมฝั่งตัวเองเนี่ยยิ่งพูด ใส่ฝั่งเรานะ ฝั่งเขาก็โดนไปแล้วอ่ะ พูดไม่ออกพูดไม่ได้เต็มปากอะเดี๋ยวนี้ ตัวเองก็โดน เอาง่ายๆตัวเองกลับมานี่ก็โดนเหมือนกันโดนคดีแน่ๆนะถ้าลงจากเครื่องเมื่อไหร่เขาก็จะรอรับเลยนะจะเอารถหลวงไปรับ <laughs> รถหลวงไปรอรับไว้ให้นะ คดีนี้แน่นอนแหละ FC 112 โอ้โหนะ FC เอ้ยคุกลูกเดียวแหละ แล้วจะมาติดคุกตอนแก่ใน FC เอ้ยนะแอดบอกได้เลยนะ โอกาสที่จะ ไปตุยในนั้นก็มีเยอะนะไปตุยในนั้นน่ะเขารอรับอยู่แล้ว สวัสดีคุณอนงนะครับผม เขารอต้อนรับแล้วคิดดูเขาต้อนรับน้องใหม่อ่ะนะ ตุยแน่นอนนะครับถ้าไปอยู่ข้างในเนี่ยตามหลักก็กินอยู่ยากอยู่แล้วนะ FC นะคนเรามัน